ขึ้นด้วยนิบาตก่อนปณะก็ Tatiyā samayena โดยสมัยนั้น โดยสมัย Tena kho นั้นแล ประธาน Paribbājako อันว่าปริพาชก Sañjayo ตัวขยายชื่อว่าสัญชัย กริยาระหว่าง Paṭivassati ย่อมอยู่เฉพาะ Rājagahe สัตตมี ในพระนครชื่อว่าราชคฤห์ รวบ Mahatiyā paribbājakapparisāya saddhiṃ กับด้วยบริษัทแห่งปริพาชกหมู่ใหญ่ Te dve mānavā อันว่ามานพทั้งหลายสองเหล่านั้น Kiriyā vatvā กิริยาระหว่างกล่าวแล้วว่า เข้าเลขใน Mayaṃ อันว่าเราทั้งหลาย Pabbajissāma จักบวช Santike นะ ตัวขยายในสำนัก Tassa Sañjaya paribbājakassa ของปริพาชกชื่อว่าสัญชัย Iti ดังนี้ Uyyojesi กิริยาระหว่างส่งไปแล้ว Pañca mānavakasatāni ซึ่งร้อยแห่งมานพห้าทั้งหลาย <coughs> Vacanena Vacanena Uyyojhetvā ส่งไปแล้วนะครับ ซึ่งร้อยแห่งมานพห้าทั้งหลาย Vacanena ด้วยคำว่าเลขใน Tumhe อันว่าท่านทั้งหลาย กิริยาระหว่าง Gahetvā ถือเอาแล้ว Sīvikāyo ca ซึ่งวอทั้งหลายด้วย Rathe ca ซึ่งรถทั้งหลายด้วย Gacchātha จงไป Iti ดังนี้ Pabbājiṃsu บวชแล้ว Santike ในสำนัก อันนี้กริยาคุมภาคนะครับ บวชแล้วในสำนัก Sañjayassa ของปริพาชกชื่อว่าสัญชัย รวบครับ Pañcahi mānavakasatehi saddhiṃ กับด้วยร้อยแห่งมานพทั้งหลายห้านะครับ มาขยายเพิ่ม ต่อไปขึ้นประธานใหม่ Sañjayo อันว่าปริพาชกชื่อว่าสัญชัย Atirekalābhakkhayasaggappatto เป็นผู้ถึงแล้วซึ่งลาภอันเลิศและยศอันเลิศเหลือเกิน Ahosi ได้เป็นแล้ว Paṭṭhāya จำเดิม Tesaṃ mānavānaṃ pabbajitakārato แต่การแห่งมานพมหาเศรษฐีทั้งหลายเหล่านั้นบวชแล้ว ตัดปัจจัยนะครับ ทั้งหลาย บวชแล้วเฉยๆ นะครับ จบ ขึ้นใหม่ เต ทเวมานวา อันว่ามานพทั้งหลายสองเหล่านั้นเป็นประธานกิยา ปริคันหิตวากิยาระหว่างเรียนเอาแล้วสมัยยังซึ่งลัทธิ สัญชยัสสะของปริพาชกชื่อว่าสัญชัยสัพพังทั้งปวง กติปาเหนะเอวะโดยวันเล็กน้อยนั่นเทียว ขึ้นใหม่ ปุจฉิงสุนะครับปิยาคุมภาค ถามแล้วว่าจบจุดฟูลสต็อปนะครับถามแล้วว่าเข้าเลขในอาจริยะอารัปนาคาแต่อาจารย์ วิหารประธานชานะนะสามโยอันว่าลัทธิเป็นเครื่องรู้ตุมหากังของท่านทั้งหลาย เข้าไปวิกฤตตา เอต โกวะเป็นลัทธิ มีประมาณเท่านี้เทียวโหติย่อมเป็นใส่โหติเข้าไปครับกิงหรือเพราะเป็นคำถามนะครับอุทาหุหรือว่า ซ้ำตุมหากังชานะนะสมโยอันว่าลัทธิเป็นเครื่องรู้ของ ท่านทั้งหลาย อัตถิมีอยู่ อุตตะลิงปิแม้ยิ่งขึ้น แม้ยิ่งขึ้นอุแปลว่าขึ้นนะครับอิติดังนี้วัจเน ขึ้นประโยคใหม่วัจเนจวุตเตใส่วัจเนคันเมื่อคำว่า ขึ้นมาโยกอัมตุมหากังชนะนะสมโยตะเปลี่ยนเป็นอัมหากัง อันว่าลัทธิ เป็นเครื่องรู้ของเราทั้งหลายเปลี่ยนจากของท่านเป็นของเราทั้งหลาย เอตโกวะเป็นลัทธิ นะซ้ำนะเป็นลัทธิมีประมาณเท่านี้เทียวโหติย่อมเป็น ขึ้นใหม่ ประโยคใหม่สัพพังชนะชานะนางอันว่าความรู้ ทั้งปวง อันว่าความรู้ทั้งปวง ตุมเหหินะตติยาอันท่านทั้งหลายยาตังตะปัจจัยรู้แล้วอิติดังนี้ตะแปลว่าแล้ว โยกใครเป็นคนพูดสัญชัยเยนะอันว่าปริภาชกชื่อว่าสัญชัยวุตเตกล่าวแล้วขึ้นใหม่เตมานวาอันว่ามานพทั้งหลายเหล่านั้นจิน ตยิงสุกิยาคุมภาคคิดแล้วว่า คุมภาคหรือเปล่าไม่ทราบนะครับแต่เป็นกิยาอาขยาต เอวังภาเวสติมีอยู่เอวังภาเวคันเมื่อความเป็นอย่างนี้สติมีอยู่ขึ้นใหม่ประธานพมจริยวาโสอันว่าการอยู่เพื่อพรหมจรรย์วัสถาในความอยู่ สันติเกในสำนักอิมัสสะอาจริยสัจโยกเข้ามาของอาจารย์นี้ นิรัตถโกเป็นการอยู่มีประโยชน์ออกแล้ว อัฏฐประโยชน์นี้ออกแล้ว โหติย่อมเป็น ขึ้นประธานไม่ยังว่าเราทั้งหลายกิยา นิขันตา ไม่ใช่ครับเป็นวิกติกตาเป็นผู้ออกมาแล้ว แล้วก็ตุงปัจจัยขเวสิตุงเพื่ออันแสวงหาโมกขธรรมังกรรม ซึ่งโมกขธรรมก็ได้หรือทำซึ่งทำเป็นเครื่องหลุดพ้นก็ได้อัมหะ ไม่ยังอัมหิอัมหะใช้อัมหะย่อมเป็นโส โมกขธรรมโมอันว่าโมกขธรรมหรืออันว่าทำเป็นเครื่องหลุดพ้น โย อัมเหหิเข้ามาอันเราทั้งหลายนะสกาไม่อาจ อิมัสสะชยัสสะสันติเกอุปาเทตุงใช้ตุงปัจจัยเพื่ออันให้เกิดขึ้น ในสำนักของอาจารย์ ชื่อว่าสัญชัยนี้ปณะก็ขึ้นใหม่ เป็นนิบาต ชัมพุทีโป ประธานอันว่าชมพูทวีปตรงๆนะครับมหาโขเป็นทวีป ใหญ่แลโหติย่อมเป็นขึ้นใหม่ไม่อย่างอันว่าเราทั้งหลายประธานนะครับกิยาจรันโต อันตะเที่ยวไปอยู่ จรธาตุอันตะนะครับ คามะนิคมะชนะปะทะราชาธานิโยสู่บ้านและนิคมและชนบทและราชธานีทั้งหลายนะเติมทั้งหลายด้วยเพราะไปหลายที่ กิยาคุมภาคละพิสามะ มยังนิมะนะ ก็ใช้กับมยังฮะจะได้กันจิซึ่งใครใคร ขยายวิเศษณะอาจริยังผู้เป็นอาจารย์ โมกขธรรมเทสกัง ผู้แสดงซึ่งธรรมเทสะแสดงผู้แสดงซึ่งธรรมเป็นเครื่องหลุดเป็นเครื่องพ้น นะครับ อัตถาแน่แท้อิติดังนี้ ขึ้นใหม่ประธานชนะว่าชนทั้งหลายกิยา เลขนอกวทันติย่อมกล่าวว่าเข้าเลขในประธาน สมณะพราหมณาอันว่าสมณะและพราหมณ์ทั้งหลาย วิเศษณะปัณฑิตาผู้เป็นบัณฑิต สันเตมีอยู่นะกิยาคุมภาค ตัวขยายสัตตมียัตถยัตถฐานเนในที่ ใดใดติดังนี้ ขึ้นประธานใหม่ เตทเวมานวาอันว่ามานพทั้งหลายสอง เกียร์ระหว่างคันตวาไปแล้วตตตฐานเนในที่นั้นนั้นกโลนติ คุมภาค ย่อมกระทำซึ่งสากัจฉังซึ่งการสนทนาปาเถยะจำเดินตโตกะละโตแต่การนั้นเนี่ยยกขึ้นไปบนสุดนะครับตรงนี้